ที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติ ทะทรงเป็นจอมทัพไทย มิ่งขวัญเหล่าทหาร จงรักภักดีอย่างยืนนาน เพื่อราชวงศ์จักรี ด้วยพระมหากรุณาธิคุณใต้ร่มพระบารมี กองทัพไทยสดุดีถวายพระเกียรติด้วยชีวิน ทะทรงนำความร่มเย็น ความรักให้แผ่นดิน พ่อเดินก้าวไปทั่วทุกทิน พลิกฟื้นเป็นแผ่นดินทอง70 ปีที่พ่อทรงงาน ให้บ้านเมืองของเราเรืองรอง ประชาทั่วโลกแซ่สองในหลวงรัชกาลที่ 9พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ ขอสัญญาจะเป็นคนดีของแผ่นดิน เพื่อประเทศไทยดำรง
เอาละครับ ขออนุญาตให้ท่านผอ.ไป ชาร์จไฟก่อนละกันเดี๋ยวผมขออนุญาตลงรถก่อนนะครับ
ได้ครับได้ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการเดินหน้าประเทศไทยกับโลกอนาคตนะครับนี่คือรถต้นแบบที่อนาคตนั้นจะกลายเป็นสิ่งที่คุ้นตาพี่น้องคนไทยนี่เป็นความร่วมมือกันของทาง BMW กับทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีวิทยาเขตบางมดเพื่อจะพัฒนารถไฟฟ้าต้นแบบและสถานีที่จะใช้ในการชาร์จไฟที่จะมีขึ้นในอนาคตทั่วประเทศนะครับเพื่อสอดรับกับนโยบาย Thailand 4.0 ในส่วนของพลังงานหรือว่า Energy 4.0 นั่นเองคนที่จะมาคุยเรื่องนี้กันทั้งหมดนะฮะนี่แหละครับคนขับกิตติมศักดิ์ของเราท่านผอ.สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานนะครับดร.ธวรัตน์ สูตบุตรครับ
สวัสดีครับคุณพัฒน์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผอ. ครับ นะฮะที่ท่านก็เป็นโฆษกกระทรวงพลังงานด้วยนะฮะขอบคุณมากที่ให้เกียรติขับรถพาผมเที่ยวด้วยรถไฟฟ้าแบบนี้
ครับผม ครับ ยินดีครับผมก็ไม่คุ้นเหมือนกัน
นะตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากใช่ครับอันนี้สอดรับกับนโยบาย
ครับคนละ feel เลยครับครับ
Energy 4.0 ที่เรากำลังขับเคลื่อนไปด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ครับ
นโยบายภาพรวมของ Thailand 4.0 ตามที่พระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้มอบไว้เนี่ยพยายามตั้งใจอยากจะให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีฐานนวัตกรรมขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยนวัตกรรมใหม่ๆนะครับหลักๆก็จะมีอยู่2สายนะครับสายที่1ก็คือพลังงานที่เป็นฐานนวัตกรรมเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
Smart Technology Smart Technology ทั้งหลายก็รวมยานยนต์ไฟฟ้า
ครับ
Smart Grid Energy Storage Smart Grid City อย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้คือสาย
ครับ
smart อีกสายหนึ่งก็เป็นการต่อยอดนวัตกรรมจากฐาน ประเทศไทยที่เป็นประเทศเกษตรกรรมนะครับจะเป็นฐาน bio นะครับเราเรียกว่า
อืม
Bio Economy นะครับก็เป็นการต่อยอดจากเกษตรกรรมเพื่อการอาหารเราพัฒนาเอาเศษวัสดุเหลือใช้มาเป็นพลังงานต่อไปเราก็จะต่อยอดสายโมเลกุลที่มันทำพลังงานเนี่ยเช่นเอทานอลไบโอดีเซลต่อยอดให้กลายเป็นสินค้าที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นนโยบายหรือแนวคิดเรื่อง Energy 4.0 เนี่ยถึงมีอยู่ 2 เรื่องนะครับสาย smart สาย
ครับ
bio นะครับแต่สาย
ครับ
smart ตอนนี้มาแรงหน่อย
มาแรง
ครับมีคนพูดถึงเยอะครับ
แต่ฟังทั้งสองสายที่ท่านพูดก็คือความหมายคือสายที่เป็นเรื่องของ ดิจิทัลนะครับกับอีกสายหนึ่งคือเรื่องของพลังงานสะอาดหรือว่าเกี่ยวกับธรรมชาติมากขึ้น
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้อย่างที่ท่านผอ.บอกไปเลยว่าสายที่คนกำลังพูดถึงให้ความสนใจแล้วก็จับต้องได้ง่ายที่สุดก็คือไอ้อย่างนี้แหละฮะเจ้ารถคันนี้รถไฟฟ้าซึ่งเรียกว่า
ครับ ใช่ครับ
EV เนี่ยนะฮะ Electric Vehicle มันน่าจะเข้ามาในเมืองไทยแล้วกลายเป็นกระแสนิยมในระดับวงกว้างเป็นระดับมหาชนเนี่ยอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี่เองใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับคือหนึ่งรถเนี่ยเข้ามาแล้ว
ครับ
แต่ว่ากระแสวงกว้างหรือไม่เนี่ย เป็นเรื่องที่ต้องพัฒนาต่อไปนะครับเพราะกระแสวงกว้างเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องทั้งเทคโนโลยี
ฮะ
นะครับว่ารถไฟฟ้าเติมไฟฟ้าอย่างเดียวหรือเติมไฟฟ้าด้วยน้ำมันด้วย
ครับ
นะครับเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน
ครับ
นะครับว่าความพร้อมเรื่อง ความสามารถในการจ่ายไฟฟ้าของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชาร์จที่บ้านหรือชาร์จตามสถานีต่างๆพร้อมไหม
ตอนนี้ทั้งสองส่วนเราพร้อมแค่ไหนยังไงฮะ
ก็ถือว่าขั้นเริ่มต้น
ครับ
ทั้งขั้นเริ่มต้นแล้วก็สุดท้ายเลยถ้าจะหากวงกว้างเลยต้องมีเรื่องเกี่ยวกับการตลาดและความพร้อมของอุตสาหกรรมยานยนต์เข้ามาเกี่ยวนะครับแต่สองส่วนที่ภาครัฐเข้ามาเกี่ยวมากที่สุดก็คือการส่งเสริมให้เกิดอุตสาหกรรมต่อยอดจากอุตสาหกรรมยานยนต์ในปัจจุบัน
ครับ ครับ
แล้วก็สร้างความแข็งแกร่งหรือความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐานไฟฟ้า
ครับ
นะครับซึ่งหลักๆก็คือ1ไฟฟ้าพอไหม
อืม
นะครับอันที่2ก็คือถ้าเติมไฟฟ้าแล้วประหยัดจริงไหม
ครับ
อันที่3ก็คือเพื่อความมั่นใจ นะครับว่าไปใช้รถไฟฟ้าแล้วไปที่ไหนยังมีสถานีชาร์จไฟเนี่ยไอสถานีที่ว่าเนี่ยจะกระจายตัวอยู่มากน้อยแค่ไหน
ครับ
ครับ
โดยเฉพาะที่สำคัญนะฮะคุณผู้ชมเรื่องรถไฟฟ้าคือพระเอกของเราคือเจ้ารถคันนี้ทำอย่างไรให้มีประสิทธิภาพที่คนทุกคนยอมรับว่ามันดีกว่ารถที่ใช้เครื่องยนต์น้ำมันแบบเดิม
ใช่ครับ
และในราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้
ถูกต้องครับ
นะฮะแล้วที่สำคัญก็คือว่าแล้วรูปแบบของรถที่มันมีมาอยู่แต่เดิมเนี่ยมันสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านไปสู่ยุคใหม่ที่เรียกว่า Energy 4.0 ได้ด้วยหรือไม่
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับมีรายงานตัวหนึ่งที่จะให้ทุกท่านได้ชมกันว่าเราจะก้าวข้ามผ่านไปสู่ Energy 4.0 ด้วยสิ่งที่เรามีอยู่แล้วแต่เดิมได้ด้วยหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
รถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV คือนวัตกรรมหนึ่งในแผนของกระทรวงพลังงานด้านการขับเคลื่อนภาคพลังงานของประเทศ ภายใต้แผนการบูรณาการระยะยาวตามแนวนโยบาย Energy 4.0 เพื่อพัฒนาให้ระบบไฟฟ้าสามารถตอบสนองต่อการใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างชาญฉลาด เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และเพื่อผลักดันให้ประเทศไทยเป็นผู้นำด้านฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในระดับภูมิภาคอาเซียนในอนาคต โดยรถยนต์ไฟฟ้าจะขับเคลื่อนได้นั้นต้องมีสถานีอัดประจุไฟฟ้าหรือ Charging Station ซึ่งทางกระทรวงพลังงานได้เปิดโอกาสให้ภาคเอกชน องค์กรต่างๆได้สมัครเป็นผู้ติดตั้งสถานีอัดประจุไฟฟ้าแล้ว โดยพิจารณาหลักเกณฑ์ด้านพื้นที่ให้บริการเป็นหลัก
พื้นที่ในการติดตั้งสถานีอัดประจุไฟฟ้านะครับ พื้นที่ที่ดีเนี่ยก็คือเป็นพื้นที่ที่ติดกับถนนใหญ่หรือมีรถวิ่งผ่านจำนวนเยอะๆนะครับ ถนนใหญ่ทางหลวงหรือถนนเส้นหลักอย่างเงี้ยนะครับ และก็เป็นพื้นที่ที่มีจุดที่เป็นจุดจอดรถจำนวนเยอะๆนะครับ เป็นพื้นที่สาธารณะนะครับ จุดเหล่านี้จะเป็นจุดที่มีโอกาสให้เกิดการใช้รถยนต์ไฟฟ้า
กองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานก็คือหน่วยงานที่จะให้การสนับสนุนในการจัดสร้างสถานีอัดประจุไฟฟ้า เพื่อที่ในอนาคตบ้านเราก็จะได้มีรถยนต์ในระบบไฟฟ้าเนี่ยนะคะมาเติมพลังงานสะอาดไว้ใช้กันบนท้องถนนค่ะ ก็จะมีการชาร์จได้ตั้งแต่ 3-4 ชั่วโมงนะคะ คือเรียกว่า Quick Charge หรือว่าแบบ 9 ชั่วโมงแบบ normal charge นะคะ ทั้งนี้เนี่ยรถยนต์ที่ชาร์จพลังงานไฟฟ้าในระบบนี้จะสามารถขับเคลื่อนได้นะคะ ในระยะทาง 400 กิโลเมตรค่ะ จะเห็นได้ว่าเรื่องของพลังงานสะอาดนั้นเป็นเรื่องใกล้ตัวเราเข้ามาทุกวันแล้วนะคะ
วิธีชาร์จนั้นผู้ใช้บริการสามารถทำได้ด้วยตัวเองค่ะ เนื่องจากมีมาตรฐานด้านความปลอดภัยรองรับ เพียงแต่ต้องเพิ่มความระมัดระวัง ไม่ควรอัดประจุไฟฟ้าขณะที่ผิวสัมผัสเปียกชื้น นอกจากทางภาครัฐที่มีหน้าที่เตรียมความพร้อมเรื่องการพัฒนานวัตกรรมยานยนต์ให้ได้มาตรฐานและมีความปลอดภัยต่อผู้ใช้แล้ว ภาคประชาชนเองก็ควรเตรียมความพร้อมในการศึกษาเรื่องการใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้า ที่จะช่วยลดทั้งมลพิษ และยังลดการสิ้นเปลืองพลังงานหลักลงได้ด้วย
เราจะไปพึ่งพาพลังงานใดพลังงานหนึ่งเป็นหลักเนี่ยอนาคตเราอาจจะลำบาก ถ้าเผื่อว่าเราไม่มีพลังงานนั่นเองในประเทศนะคะ พลังงานทดแทนเป็นอีกส่วนหนึ่งที่บ้านเรามีเยอะ มีแสงแดด มีพื้นที่ปลูกนะคะ มีลม พื้นที่ในการปลูกพืชต่างๆ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยถ้าเผื่อว่าเราจะทำให้มันเป็นพลังงานหลัก เราต้องมี Energy Storage เข้ามาช่วย แล้วในอนาคตบ้านเราเองเนี่ยเราก็จะมีพลังงานที่สะอาดสำหรับใช้ได้สำหรับทุกคนค่ะ
รถยนต์ไฟฟ้าคืออีกหนึ่งตัวอย่างของนวัตกรรมด้านพลังงานที่จะตอบโจทย์นโยบาย Energy 4.0 ได้ ซึ่งต้องต่อยอดพัฒนาระบบกักเก็บพลังงาน เตรียมพร้อมรองรับการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าในอนาคต เพื่อสอดรับกับภาพใหญ่นั่นคือ Thailand 4.0
ถ้าเทียบว่าการจะก้าวเข้าสู่พลังงาน 4.0 ที่เป็นรถยนต์พลังงานสะอาดใช้รถไฟฟ้าเนี่ยนะครับ เป็นไก่กับไข่ ไก่ก็คือรถที่เป็นรถไฟฟ้ายุคใหม่
ครับ
ไข่ก็คือความพร้อมของภาพรวมทั้งระบบเนี่ย
ใช่ครับ
ฟังดูเหมือนตอนนี้รัฐเองกำลังจะเน้นที่ตัวไก่ก็คือ
ครับ
รถไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าเต็มรูปแบบ หรือว่ารถแต่เดิมที่ดัดแปลงจนสามารถเข้าสู่การเป็นรถไฟฟ้าได้เหมือนกัน อันนี้คือหัวใจเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าหัวใจของยานยนต์ไฟฟ้าก็คือตัวราคาของเขา
ครับ
นะครับถ้าหากจะให้กระแสวงกว้างได้เนี่ยเขาต้องแข่ง กับราคาของรถน้ำมันได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการทำให้เกิดโรงงานผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยถึงเป็นหัวใจสำคัญ แต่ในส่วนที่2เนี่ยซึ่งกระทรวงพลังงานได้รับมอบหมายส่วนที่เป็นไข่เนี่ยนะครับก็คือเรื่องโครงสร้างพื้นฐานก็ได้ความพร้อมของความเพียงพอของไฟฟ้าเรื่องการส่งเสริมไอสถานีประจุไฟฟ้าต่างๆเนี่ยทางนี้กระทรวงพลังงานรับผิดชอบในการดูแลอยู่ครับ
ครับเมื่อกี้ท่านผอ.พูดเรื่องของแบตเตอรี่หรือว่าตัวเก็บประจุไฟฟ้าเขายอมรับกันเลยนะฮะว่าหลายคนบอกว่าพลังงานไฟฟ้ามันเป็นพลังงานสะอาดแต่ว่าไอตัวเก็บประจุเพื่อให้มันสามารถขับไปไกลๆไม่ต้องไปชาร์จไม่ต้องไปเติมใหม่อันนี้มันก็คือเรื่องสำคัญที่จะได้รับความนิยมหรือไม่ก็ประเด็นนี้เลยนะฮะ
ครับ ใช่ครับเพราะสำหรับยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเป็นทั้งต้นทุนแบตเตอรี่เนี่ยเป็นทั้งต้นทุนหลักแล้วก็เป็นทั้งเชื้อเพลิง
ครับ อืม
นะครับต้นทุนหลักก็แปลว่าราคารถไฟฟ้าเนี่ยประมาณสักเกือบ 40% เนี่ยเป็นราคาแบตเตอรี่เพราะฉะนั้นถ้าแบตเตอรี่
ครับ
ราคาต่ำลงมีเทคโนโลยีที่ breakthrough ขึ้นมา ต้นทุนลดลงก็สามารถที่จะทำให้ยานยนต์ไฟฟ้าราคาลดลงได้ก็ต่อโยงกันนะครับว่าถ้าส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้าเราก็ต้องส่งเสริม energy storage พอเราส่งเสริม energy storage เราก็ค้นพบว่าการประยุกต์ใช้ energy storage เนี่ยใช้ได้ทั้งในเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าและโรงไฟฟ้า
ครับ
นะครับก็คือ energy storage ที่ขนาดใหญ่หน่อยแล้ว ประยุกต์ใช้ก็คือให้เขาไปช่วยพลังงานทดแทนโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนรุ่นใหม่เนี่ย
ครับ
เราอยากให้เป็นโรงไฟฟ้าที่เป็นไฮบริดแล้วก็ firm นะครับแปลว่า1ไฮบริดแปลว่าเป็นพลังงานทดแทนอะไรก็ได้จะลมแดดชีวแก๊สชีวมวล
ไม่ตายตัว
ไม่ตายตัวหัวใจสำคัญก็คือ1โรงไฟฟ้านั้นจะต้องปรุงแต่ง
ครับ ครับ
นะครับตามศักยภาพที่มีครับแล้วก็สามารถที่จะเอา energy storage หรือแบตเตอรี่เนี่ยไปต่อประกอบได้
ครับ
นะครับซึ่งจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้การจ่ายไฟเนี่ยคงที่แล้วก็เป็นระบบ firm นะครับ
ครับ
เราตั้งใจที่จะเปิดนโยบายนี้แล้วก็เปิดรับซื้อไฟฟ้าในช่วงต่อไปนะครับก็จะทำให้เกิดการขยายตัวเกิดการลงทุนในเทคโนโลยีใหม่
ครับ
ซึ่งใหม่ทั้งเทคโนโลยีพลังงานทดแทนก็ใหม่การปรุงแต่งให้ firm ก็ใหม่
ครับ
มี Energy Storage ก็ใหม่ทั้งหมดก็จะสอดคล้องกับแนวคิดเรื่องนวัตกรรมหรือ
ครับ
Energy 4.0 ด้วยครับ
ซึ่งน่าจะเริ่มใช้ในใบอนุญาตซื้อขายไฟฟ้ารุ่นต่อๆไปที่จะเริ่มนับตั้งแต่ปีนี้เลย
ใช่ครับถูกต้องครับ
อ๋อครับเพื่อผลรวมที่ดีที่สุดของประเทศชาติเราด้วย
ต้องครับ ใช่ครับ
เพื่อให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้เข้าใจคำอธิบายของท่านผอ.ได้ดีขึ้นนะครับลองไปดูรายงานชิ้นนี้และเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อครับ
แกลบ ชานอ้อย ทลายปาล์ม วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรที่หลายคนมองข้าม เหล่านี้เป็นแหล่งกักเก็บพลังงานธรรมชาติที่สามารถนำมาใช้ผลิตพลังงานได้ เรียกรวมกันว่าไบโอแมสหรือชีวมวล ซึ่งการแปรรูปชีวมวลให้เป็นพลังงานรูปแบบต่างๆ มีหลากหลายวิธีค่ะ ทั้งการเผาไหม้โดยตรง การผลิตก๊าซ การหมัก และการผลิตเชื้อเพลิงเหลวจากพืช มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีได้พัฒนางานวิจัย และคิดค้นนวัตกรรมตามยุทธศาสตร์ โดยเฉพาะเรื่องพลังงานฐานชีวภาพ bioeconomy หรือการใช้ทรัพยากรทางชีวภาพ จากสิ่งมีชีวิตนำมาเพิ่มมูลค่าค่ะ คุณผู้ชมคะมีงานวิจัยอยู่ชิ้นหนึ่งนะคะที่นำเอาเศษวัสดุเหลือใช้จากภาคเกษตรกรรมอย่างฟางข้าวมาผลิตเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เพื่อเพิ่มมูลค่าและนี่เป็นการผลิตคาร์บอนไฟเบอร์จากชีวมวล 100% เต็มครั้งแรกของโลกค่ะ คาร์บอนไฟเบอร์หรือเส้นใยคาร์บอนวัสดุทางวิทยาศาสตร์ที่มีองค์ประกอบคาร์บอนอย่างน้อย90%เป็นวัสดุทดแทนที่มีความแข็งแรงสูงทนความร้อนสูงมากทนสารเคมีและน้ำหนักเบาได้รับความนิยมและนำมาใช้ในอุตสาหกรรมการบินและวิศวกรรมอวกาศการทหาร ทุกวันนี้คาร์บอนไฟเบอร์ผลิตจากน้ำมันและต้องนำเข้าทั้งหมดค่ะแต่งานวิจัยในระดับห้องปฏิบัติการร่วมไทยญี่ปุ่นสามารถผลิตคาร์บอนไฟเบอร์คุณภาพดีจากชีวมวลได้แล้วซึ่งสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับเศษฟางข้าวที่เคยเป็นวัสดุเหลือใช้ให้นำมาใช้ประโยชน์ได้อีกครั้งยิ่งหากสามารถผลิตได้เองภายในประเทศก็จะทำให้คาร์บอนไฟเบอร์มีราคาถูกลงและยังสามารถต่อยอดผลิตเป็นสินค้าส่งออกเพิ่มมูลค่าสร้างรายได้ให้กับประเทศได้อีกหลายเท่าตัวสอดรับกับนโยบาย Thailand 4.0 ที่ต้องการยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทย
เพราะว่าเมืองไทยเป็นปลูกข้าวไงฮะทุกคนกินข้าวถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นทุกปีเราจะมีฟางข้าวเหลือในปริมาณมหาศาลนะฮะและทุกวันนี้ฟางข้าวก็ยังมีการใช้ประโยชน์ในอุตสาหกรรมน้อยมากเลยนะฮะ เราก็เลยศึกษาว่า น่าจะเอาฟางข้าวมาผลิตเป็นสารที่มีมูลค่าสูง และอีกทางหนึ่งก็คือเป็นการช่วยพี่น้องเกษตรกรอีกทางหนึ่งครับ
แม้เป็นเพียงงานวิจัยในห้องปฏิบัติการแต่หากได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากภาครัฐอย่างจริงจังคาดว่าวัสดุจากชีวมวลเหล่านี้จะสร้างรายได้ให้ประเทศได้อีกทางหนึ่ง
คือพยายามที่จะเพิ่มมูลค่าของของเหล่านี้เนี่ยให้มันสามารถที่จะเอาไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีราคาเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อที่ทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยมีแนวโน้มที่ดีมากขึ้นไปได้
แม้ว่าประเทศไทยจะมีวัสดุเหลือใช้ทางธรรมชาติมีต้นทุนในการผลิตพลังงานชีวมวลเป็นจำนวนมากแต่อุปสรรคต่องานวิจัยและนวัตกรรมของไทยที่จะต่อยอดพัฒนาให้งานวิจัยสามารถสร้างประโยชน์กับประเทศได้จริงก็ยังมีอยู่
หนึ่งก็เป็นเรื่องของคนซึ่งผมคิดว่าเราไม่เพียงพอนะครับ คนทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ไม่เพียงพอ พวกที่จะออกมาออกแบบติดตั้งระบบอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยอันนี้จะมีน้อยหน่อย ซึ่งอันนี้จำเป็นนะถึงแม้ว่าเราจะวิจัย เสร็จสรรพในห้องแลบได้เนี่ยมันจะต้องมีคนเหล่านี้ที่จะทำให้มันเกิดขึ้นเป็นจริงครับ
อาจจากเรื่องที่ได้ชมเมื่อสักครู่นะครับ แล้วเมื่อมารวมกับนี่ฮะ Smart Charging Station ของรถมอเตอร์ไซค์
ครับ ครับ
รวมกันทั้งหมดเนี่ยนะครับท่านผอครับ
ครับ
มันแปลว่าประเทศไทยของเราเนี่ยกำลังจะก้าวเข้าสู่การเป็นเมืองอัจฉริยะหรือว่า Smart City พูดอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับใช่ครับหลายเมืองที่จะมีการพัฒนาเนี่ยอยากให้เป็นการพัฒนาแบบ Smart City นะครับรวมทั้งประเทศไทยก็จะต่อยอดจาก
ครับ
Smart City เหล่านี้กลายเป็น Smart Nation ได้
ครับ
หัวใจสำคัญของ Smart City ก็คือการมีระบบพลังงานเป็นของตัวเอง
ถ้าอย่างนี้ฟังดูเหมือนกับว่าก็น่าจะมีตัวอย่างเมืองต้นแบบ
ครับ
ที่ทำให้เมืองอื่นๆในประเทศของเราเนี่ยเห็นเป็น ตัวอย่างแล้วทำตามด้วยเหมือนกันไหมครับมีการประกวดอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับตอนนี้ทางกระทรวงพลังงานเองได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน
ครับ
ในการที่จะเฟ้นหาสุดยอดเมืองอัจฉริยะด้านพลังงานทดแทนนะครับเราเรียกโครงการนี้ว่า Smart City Clean Energy นะครับเป็นการที่จะประกวดแบบนะครับว่าเมืองใดที่สามารถที่จะออกแบบเมืองและสามารถที่จะใช้พลังงานทดแทนในระดับที่สูงสามารถที่จะสร้างศักยภาพในการประหยัดพลังงานคือใช้พลังงานน้อยให้ได้มากที่สุดหัวใจสำคัญคือฐานความคิดนะครับหรือนวัตกรรมเพราะฉะนั้น ตัวพวกเราเองนะครับไม่ว่าจะเป็นวิศวกรสถาปนิก นักวิทยาศาสตร์ รวมทั้งคนไทยทั่วประเทศเองก็ต้องพร้อมในการที่จะเข้าสู่ยุค 4.0 นะครับเป็นสังคมฐานความรู้นะครับในการที่จะต้องเรียนรู้ไขว่คว้าหานวัตกรรมใหม่ๆในการที่จะประกอบธุรกิจในอนาคตนะครับพลังงานเป็นเรื่องหนึ่งนะครับทิศทางชัดเจนว่าต่อไปเนี่ยทั้งสังคมจะ go green แล้วก็ go electric นะครับแปลว่าทิศทางการใช้พลังงานนั้นจะเน้นเรื่องของพลังงานสะอาดแล้วก็ทิศทางของพลังงานไฟฟ้ามากกว่าพลังงานน้ำมันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าทิศทางออกแบบลักษณะนี้แล้วระบบธุรกิจที่จะสอดคล้องกับพลังงานลักษณะนี้จะเป็นเช่นไรก็อยู่ที่
ครับ
พวกเราคนไทยนะครับในการที่จะช่วยกัน สานพลังนะครับแล้วก็ทำให้ระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยก้าวหน้าต่อไปได้ครับ
ครับวันนี้ชัดเจนมากๆนะครับต้องขอบคุณท่านผอ.ธวรัตน์ สูตบุตรเป็นอย่างยิ่งนะครับขอบคุณมากครับผอ.
ครับยินดีครับขอบคุณครับ
ที่มาให้ข้อมูลกับเรานี่คือการเตรียมก้าวเข้าสู่การเป็น Smart Nation นะครับ พลังงาน 4.0 ประเทศไทย 4.0 และคนไทยทุกคนเราพร้อมหรือยังที่จะก้าวไปด้วยกันครับนี่คือทั้งหมดของรายการเดินหน้าประเทศไทยประจำวันนี้ท่านผอ.ผมพัฒน์และทีมงานทุกคนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้า